ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่รักบอนสีทุกคนเลยนะ วันนี้เป็นข่าวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับบอนสีตัวนี้คือคุณชายเขา comeback กลับมาแล้วนะครับ ชายชลนะครับแหมสวยจริงๆนะก็คือเขามีงานประกวดนะครับ จัดประกวดที่สวนจตุจักรเป็นสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเลยนะที่จัดขึ้นนะครับ ที่สวนจตุจักรแล้วชายชลของเราได้รับอันดับที่1มานะครับโอ้โห สวยจริงๆครับสวยจริงๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าสวยขนาดไหนที่บอนสีที่เขาได้รับการประกวดแล้วเนาะก็ขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตเอารูปมาด้วยนะ ทีนี้ เป็นสิ่งที่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเขาสวยมากนะครับเขาสวยมากๆเลยแล้วบอนสีของผมเนี่ยก็พอมีอยู่ตัวนี้ก็สวยมากๆของผมก็ป้ายสวยมากๆเลยนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เขาสวยจริงๆในสวนของผมเนี่ยจะเป็นบอนสีที่ขายดีที่สุดก็คือบอนสีชายชลนี่แหละนะเพราะว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนหรือราคาจะแพง เหมือนแต่ก่อนหรือตอนนี้จะราคาถูกลงก็ยังมีคนทักมาถามนะครับ แล้วก็บอนสีเนี่ยถ้าเป็นหลักพันนะแบบบางคนก็ไม่ค่อย มีทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็บอกว่าขอเป็นชิ้นผ่าได้ไหม ผมก็ผ่าให้แล้วก็พอมันงอกออกมาก็ขายไป ล่าสุดนี่เพิ่งขายไปให้หลวงตานะครับไป ในราคาแค่300 บาทเองนะครับยังไม่ป้ายนะครับนะ แล้วก็บอนสีของผมนี่ก็พอมี ก็มีที่เอามา ทำการทดลองด้วยว่าเอาเลี้ยงนอกตู้ดูจะเป็นยังไงนะครับ นะอันนี้จะเป็นชายชลที่ผมเลี้ยงนอกตู้นะครับก็ มี ไอฐานรองน้ำแช่ตูดไว้ให้หน่อยไว้ให้เขาด้วยนะครับเอารองตูดไว้ให้เขาด้วย ก็สวยนะครับทุกคนสวยสวยนี่สวยมากๆเลยเขาป้ายสวยอยู่แต่ว่าเขาจะออก สั้นๆหน่อยเตี้ยๆล่ำๆหน่อยนะครับเราดูแค่นี้เขาก็ มีหลอดออกมาแล้วนะครับ นะเหมือนเขาปรับสภาพอากาศปรับตัวกับสภาพอากาศอยู่นะครับ ซึ่งสีจะไม่สดนะเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูเนาะเอาต้นนี้มาเทียบให้ดู อันนี้เป็นชายชลเป็นรุ่นคนละรุ่นกันเลยนะครับเห็นไหม อยู่ในตู้จะสวยกว่านะครับฟอร์มสวยกว่าเลยนะครับอยู่นอกตู้นี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็ปล่อยเขาไปนะผมอยากดูว่าเมื่อเราเลี้ยงแบบว่าแดดร้อยฝนร้อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นะว่าชายชลเราได้รับอันดับหนึ่งมาในการประกวดนะครับก็ดีใจก็เลยมาจับโทรศัพท์แล้วก็มาถ่ายรูปให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าเขามีเสน่ห์จริงๆเขาสวยจริงๆเขาถึงได้รับมานะครับแต่ว่าบอนสีชนิดอื่นที่ไม่ได้รับที่หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สวยนะทุกคนลองเข้าไปดูใน Facebook นะครับสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยแล้วก็ไปเลื่อนดูนะโอ้โหบอนสีแต่ละตัวนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆสวยมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆนะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเล่ามาฟังมาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ